สวัสดีเพื่อนๆชาวตำรารถทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มีน้องนะครับน้องคนหนึ่งนะฮะ ก็เป็นสมาชิกอยู่ในช่องของเรานี่แหละฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านผมมากนะฮะ น้องบอกว่าน้องเพิ่งซื้อรถ มาใหม่หนึ่งคันนะฮะบอกกับผมว่าพี่ผมรบกวนหน่อย เนี่ยพี่ช่วยมา รีวิวรถผมหน่อยประมาณนั้นแล้วก็มาช่วยดูหน่อยว่าผมซื้อมาน่ะคุ้มหรือเปล่าพี่ครับก็คือตอนนี้เนี่ยผม ไม่เคยมาบ้านเขาเลยไอ้คนเนี้ยฮะผมกำลังหาทางไปเขาบอกผมว่าขี่เข้ามาลึกๆเลยพี่แล้วโอ้โหผมอยากให้ทุกคนดูทางนะฮะนี่ นะทางนี้นะฮะเนี่ยอยากให้ดูทางนะครับด้านหลังผมนะนี่ข้างหลังนี่เลยข้างหลังนี่เลยนะฮะมันบอกว่าให้ผมเนี่ยตรงตามทางไปซึ่งผมมองไปในทางอ่ะนะผมยังไม่เห็นว่ามันจะมีบ้านคนสักหลังเลยนะ ดูฮะ <laughs> แม่งหลอกผมไปฆ่าแน่เลยโอเคได้ไงเดี๋ยวผมจะลองขี่ตามทางไปดูก่อนนะฮะว่ามันมีบ้านคนไหมแล้ว มันคือรถอะไรครับตอนนี้ก็มาถึง บ้านของรุ่นน้องแล้วนะครับ <laughs> ผมเห็นแล้วอย่าบอกนะว่าเป็นไอ้คันข้างหลังนี้ <laughs> บอกเลยบันเทิงบันเทิงมาก <laughs> ถ้าเป็นในตัวข้างหลังนี้จริงๆนี่ฮาเลยนะ <laughs> ไปเดี๋ยวผมว่าไปดูกันเพราะจริงๆก็ผมเห็นว่ามันมีรถเก๋งอีกคันหนึ่งนะแต่ผมไม่แน่ใจถ้าเป็นคันนี้ได้บันเทิงแน่โอเคแต่ตอนนี้น้องมันมาละเดี๋ยวไปถามกันว่าจะเป็นคันไหนเนาะ เฮ้ยโอ้เป็นคันนี้เลยใช่ไหมโอ้ สวัสดีครับโอ้คันนี้ใช่ไหมนี่
คันนี้เลยพี่
<laughs> ไอ้เอ้ยรีวิวรถไถ
คันในตำนานพี่
ใช่ไหม
ในตำนานเลย
โอ้โหเอาเรื่องนะทุกคน <laughs> เอาวะเดี๋ยวมาลองดูกันนะ เดี๋ยวผมจะมาดูทีละชิ้นเลยเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตลอง พูดคุยนะฮะกับน้องดูก่อนนะครับ
มันแม่งพุ่งออกตามท่อเนี่ยพี่
หมายถึงยังไงนะเปิดอะไรนะ
เปิดปั๊มเลยพี่เปลี่ยนคลายปั๊มอ่ะ
เหมือนกระบะดีเซลควันดำอ่ะ
เออควันดำค่ะโอ้โหไปคลายมาแม่งโอ้โหควันขโมงควันขโมงไม่พอเนี่ยน้ำมันมันออกตรงท่อไอเสียเนี่ย
<laughs>
ออกตรงไอเสียพี่
ไอชิบหายไหมทีนี้
ไม่ชิบหายผมปิดเลย ผมเห็นน้ำมันออกท่อเลยผมปิดปุ๊บเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยเรื่องนี้มันคุ้มค่าความแรงไหมเนี่ย
แรงขึ้นมาหน่อยเดียว
<laughs> แรงขึ้นมาหน่อยหนึ่งไอ้เหี้ยเสียน้ำมันไปเป็นลิตรเนี่ยนะ
เออ
<laughs> ไม่คุ้มแล้วอะไรกันนะ
ปั๊มจะพังหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยปิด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  ปิดคืน
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วอย่างนั้นหลังจากพูดคุยกับ เจ้าของรถไปแล้ว เราจะเริ่มมาดูกันนะฮะผมก็ไม่แน่ใจนะว่าหลักๆแล้วเนี่ยการที่เรา รีวิวรถไถเนี่ยนะฮะมือสอง ให้ดูตรงไหนบ้างเอาความรู้พื้นฐานก่อนเลย สำหรับที่มีสำหรับผมนะฮะเบื้องต้นเลยเนี่ยถ้าผมจะดูนะ ผมจะดูตัวไฮดรอลิกนะครับของ
ผ่าน CMT
CMT ผ่านหน้าเนาะ ใช่ครับเราก็จะมาดูตัวนี้นะฮะว่าเขา ทำงานปกติไหมเช่น ยกค้างแล้วตกหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดยกขึ้นมาค้างแล้วตกนี้แสดงว่า ซีลนะครับของพวกระบบไฮดรอลิกต่างๆนะครับน่าจะสึกหรออาจจะต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็นี่ฮะเป็นตัวท่อไฮดรอลิกของเขาเนาะ ท่อน้ำมันต่างๆมาถึงทางด้านฝั่งเครื่องยนต์ โอ้โหไม่ต้องถามนะฮะ <laughs> ว่า mark ตรงหรือเปล่ารุ่นนี้ไม่มีคำว่ามี mark <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ <laughs> นี่ครับหม้อน้ำอย่างนี้ หม้อน้ำนี่ถ้าจากประสบการณ์ที่เคยแวบๆเห็นมานะฮะ จัดว่ายังอยู่ในสภาพที่ปกติ ต้องลองเปิดนะถ้าเป็นพวกรุ่นแบบนี้นะ ลองเปิดดูก่อน โอเคน้ำก็มีขาดบ้างนะครับเป็นธรรมดาของเครื่องยนต์ของเขาที่เก่าแล้วนะฮะ ก็ไม่มีหล่อเย็นเนาะโอ้เนาะตัวนี้ไม่ได้ใส่
ครับครับนี่ครับ
ไม่มีหล่อเย็น โอเค เครื่องยนต์ก็สตาร์ทปกติ
เจ็ด เครื่อง7,700ครับ
เครื่อง 7,700
P3 7
ทำวาล์วไปแล้วนะเบื้องต้นที่ได้คุยกับน้องนะครับน้องได้ ตั้งแต่ซื้อมานะครับซ่อมอย่างแรกเลยคือวาล์วหมดไปกี่บาทนะครับ
อ่า4,000กว่าบาทครับ3-4 พัน
3-4 พันอันนี้คือเป็นอะไรนะครับเป็นอะไรของ มือสองนำเข้านะครับเป็นอะไรนอกนำเข้ามือสองนะฮะซึ่งเชียงกงบ้านเรามีไหมโอ้
มีพี่ผมแนะนำเลยครับสงวนพงษ์
สงวนพงษ์เนาะพิกัดโคราชเราเนะ
ใช่ครับ โคราชเราครับสงวนพงษ์
สงวนพงษ์เนาะ
ใช่ครับ
มีอะไรขายนะตัวนี้เฮ้ยผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรให้เขานะแล้วเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมเลยนะร้านเนี่ยผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน น้องเขาแนะนำมา <laughs> ฮะก็เอาไว้คิดคำนวณกันนะฮะ ก็ถ้าเกิดเป็นของใหม่มันราคาเท่าไหร่นะโอ้ประมาณ 6,000 ได้ไหมตัวนี้
อ่าอันอะไรครับ
พวกวาล์วอ่ะชุดวาล์วที่ทำไป
โอ้รุ่น6-7 พัน8,000นี่แหละครับเพราะว่า
โอ้โห 7-8 พัน
หลักๆนั้นถ้ายกชุดนะ
ยกชุดใช่ไหมอันนี้เราก็ประหยัดเงินไปได้ประมาณ 5,000 เนาะ
ครับครึ่งหนึ่งเลยครับ
โอ้ ถือว่าคุ้มนะฮะ มาถึงด้านหลังผานไถเนาะ ด้านหลังของเดิมติดรถนี่เห็นน้องโอ้นะครับบอกเป็นผาน3เนาะแต่อันนี้เป็นผานยืมเป็นผาน7 เป็นผาน7ยืมมาว่างั้นเอาไปไถมาละรอบนึงนะฮะตั้งแต่ซื้อมาเพิ่งเอาไปเปิดซิงมาว่างั้นตอนผาน3ก็
ผมยืม
จอดเก็บไว้ นะฮะยังไม่ได้ใช้อะไร ไอตัวนี้นี่
แขนยก
เขาเรียกว่าแขนยกใช่ครับแขนยกนะครับที่เราจะดูนะฮะว่าสมประกอบไหมแต่ส่วนใหญ่ไอตัวนี้ไม่ค่อยพังเท่าไหร่แขนยกจะไม่ค่อยพังถ้าพังมันจะเป็นไอตัวเนี่ยเขาเรียกไอ สลักมันอะสลักมันจะมีสึกหรอเป็นเรื่องปกติพวกเพลาล้อต่างๆนี่
หลัก
เห็นน้องบอกปกตินะไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรที่เสียเลยก็คือเอาง่ายๆว่าซื้อมานะครับขี่ได้เลยแล้วไปลองไถดูแล้วก็คือปกติทุกอย่างนะครับก็ไม่มี อะไรสึกหรอ ก็จะมีอย่างเดียวนะครับที่ทำไปก็คือวาล์ว มีวาล์วที่ต้องทำที่แน่ๆนะฮะฝั่งนี้ ผมคิดว่าที่จะได้ทำอีกนะครับเนี่ยฮะเป็นพวกระบบจ่ายไฟต่างๆนะครับเป็นไดสตาร์ทไดชาร์จเนาะครับมันจะไม่เหมือนรถกระบะนะฮะที่จะมีไดเรกแต่ตัวนี้มันจะเป็นตัวเดียวเลย นะครับในอนาคตนี่ จากที่ ได้ลอง ไปถามผู้รู้มานะฮะแล้วก็เคยลองขับดูแล้ว ครับแต่เมื่อก่อนผมเคยลองมาแล้วนะไอ้พวกรถไถอย่างงี้ <laughs> โคตรขับยากเลย อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นปั๊มลมนะปั๊มลมไม่รู้เสียหรือเปล่าน่าจะเสียนะผมว่าตัวนี้น่าจะเสียเพราะว่า ถ้าไม่เสียเจ้าของก็คงใส่สายพานไว้นะฮะมันจะเป็นปั๊มลม นี่ ฟังจากเสียงก็แก๊กก็แก๊กข้างในเนาะน่าจะสันนิษฐานได้เลยเสียแน่นอน แต่จริงๆส่วนใหญ่เรารถไถก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมโอ้เนาะปั๊มลมตัวนี้
ไม่ได้ใช้แล้วครับ
ไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้นะครับ
ใช่
เป็นปั๊ม เขาเรียกปั๊มไฮดรอลิก
อ่า
ปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้นี่เพื่อนๆนะฮะสมาชิกอย่ามองข้ามนะครับผมแนะนำเลยตัวนี้สำคัญมากหากไปถึงปั๊บเห็นมันเยิ้มๆอย่างเงี้ยสันนิษฐานไว้รอเลยนะฮะว่าซีล นะครับซีลของตัวปั๊มไฮดรอลิกเนี่ย น่าจะสึกหรอละแต่ตัวนี้เห็นน้องบอกว่ายังใช้ได้อยู่นะครับก็ยังใช้ได้อยู่ครับก็ยังไม่ได้มีส่งผลไปกับระบบขับเท่าไหร่ระบบขับเคลื่อนของล้อเนาะ ฮะก็ยังหมุนพวงมาลัยได้ปกติ
ปั๊ม power น้ำมัน power
โอเคตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับตอนแรกว่าจะสตาร์ทเครื่องนะฮะแล้วไปขี่เล่นกันแต่ด้วยความที่ว่ามันเริ่มมืดและสถานที่ก็ไม่อำนวยครับเพราะว่าถ้าเกิดจะไปรีวิวขี่ให้ดูนี่ผมต้องขี่ไปประมาณ 2 กิโลนะฮะถึงจะไปเจอสถานที่ที่มันจะไปไถได้นะฮะพวกไฟนี่ใช้ได้ใช่ไหมโอ้
ใช้ได้อยู่ครับพี่
ถ้าใช้ได้ก็คุ้มไม่ต้องทำอะไรนะฮะตอนนี้ถือว่ายังคุ้มอยู่ไม่ได้ซ่อมอะไรอีกหนึ่งจุดนะฮะหากว่าซื้อไปแล้วนะครับอีกหนึ่งจุดที่ต้องทำเลยนี่คือตัวนี้ฮะเบาะ <laughs> เรื่องเบาะนี่หาไม่ยากครับตอนนี้เดี๋ยวผมแนะนำนะสปาโก้ <laughs> เลกาโลไปเลย1,000 กว่าบาทนะครับของก๊อฟเกต อันนี้เอามาเปลี่ยนได้ยกเยกยกเยกหน่อยได้ขี่ทำให้ปวดหลังนะตอนนี้ <laughs> ยางก็จะแพงหน่อยเนาะถ้าจะเปลี่ยนก็อย่างที่บอกอ่ะพี่เคยบอกไปแล้วว่า
ยางแพงครับ แพงอยู่
ถ้าอย่างนี้แม่งต้องปาดเนาะ
ครับ
ปาดรอใหม่ประหยัดไปก่อน
ยางหล่อใช่
ใช่ประหยัดไปก่อน
ยางหล่อ
พอได้ขี่ได้ใช้สรุปโดยรวมเลยนะครับรถไถคันนี้นะฮะ Ford 7700นะครับเป็นเครื่อง 7007เนาะเป็นเครื่อง 7007ครับเดี๋ยวมาสรุปกันเลยให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ย ซื้อมาแล้วคุ้มหรือไม่คุ้มนะฮะก็ ตอนนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าคุ้มนะครับราคา 175,000 บาทอย่างที่บอกไปนะครับเจ้าของก็ได้ลงมือทำไปแล้วก็คือเปลี่ยนวาล์วนะครับอย่างที่บอกก็ประมาณ 3,000 นะครับแล้วก็ สิ่งที่จะได้ทำต่อไปตอนนี้ยังไม่มีนะครับน่าจะใช้งานไปได้อีกประมาณ อย่างต่ำๆก็มีครึ่งปีนะฮะถึงจะได้มาต้องมาไล่ดูระบบพวกระบบปั๊มต่างๆนะครับพวกปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันดีเซลเนาะปั๊มน้ำมันดีเซลครับแต่ส่วน ไอ้เจ้าปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยค่าซ่อมก็ไม่กี่บาทนะครับก็น่าจะประมาณ1,000 กว่าบาท ส่วนไอ้ปั๊ม น้ำมันปั๊มน้ำมันดีเซลนี่ จัดว่า ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะอย่าง อะไหล่มือสองก็ ถ้าถูกสุดนะครับผมว่ามี 7 8 9 พันนะฮะถ้าเกิดเปลี่ยนยกเซตนะครับแต่ถ้าเป็นของใหม่ทั้งหมดเลย โอ้โหเห็นแว่วๆว่าน่าจะประมาณ 20,000 อันนี้ผมไม่มั่นใจราคานะฮะข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะฮะแฟนๆนะครับช่องตำารถด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดข้อมูลไหนที่อยากจะเพิ่มเติมนะครับให้กับทางช่องเรานะครับ คอมเมนต์แนะนำได้นะครับว่าข้อมูลไหนที่ถูกต้องนะฮะก็โดยรวมแล้ว คุ้มนะฮะคุ้มครับผม เป็นยังไงบ้างครับคันนี้เพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะฮะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็มาถึงช่วงรีวิวท้ายคลิปกันแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเจ้ารถไถ Ford เครื่อง 7,700 คันนี้ สำหรับผมนะฮะขอรีวิวสั้นๆเลยนะครับ คุ้ม แน่นอนฮะเพราะว่าซื้อมาใช้งานได้เลย ไม่จำเป็นต้องซ่อมใดๆนะครับก็สามารถหาเงินได้เลยว่าอย่างนั้นดีกว่า ยกเว้นเสียแต่ ที่เจ้าของรถนะฮะได้ทำการซ่อมไปก็จะมีวาล์วนะครับประมาณ 3,000 กว่าบาทที่ซ่อมไปแล้วนอกนั้นก็ยังไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแต่ถ้าหากมีนะครับก็จะมี3จุดด้วยกันก็จะเป็น1เลยเนี่ยเป็นปั๊มน้ำมันดีเซลนะครับส่วนอันดับ2ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันไฮดรอลิก อันดับสุดท้ายก็คือยางนะฮะ ครับทีนี้จะมาพูดถึงเรื่องปั๊มน้ำมันดีเซลกันก่อน หากจะต้องซ่อมต้องเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นอะไหล่นะครับของมือสองนำเข้าตามเชียงกงต่างๆรวมค่าช่างนะฮะก็อยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับจนไปถึง 10,000 บาทอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะฮะสำหรับถ้าเป็นอะไหล่ใหม่เนี่ยทางผมเองอ่ะต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่า ข้อมูลไม่ค่อยแม่นนะฮะหรือถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับอะไหล่ตัวนี้ถ้าเป็นของใหม่นะฮะก็สามารถ คอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมได้เลยด้านล่างคลิปนี้นะครับผม ส่วนอันดับที่2เนี่ยปั๊มน้ำมันไฮดรอลิก การซ่อมเนี่ยไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมลองไปสอบถามข้อมูลจากช่างมาแล้วนะฮะใกล้ๆตัว ก็จะมีค่าซ่อมค่าช่างอะฮะรวมอะไหล่มีตั้งแต่ 700-800 นะครับจนไปถึง 1,000 กว่าบาทก็แล้วแต่อาการเนาะ อันดับสุดท้ายยางครับ ถ้ามองกันผิวเผินเนี่ยดูแล้วเนี่ยยางเนี่ย ยังไม่เปลี่ยนก็ได้ นะฮะถ้าหากนำไปใช้งานที่มันเป็นที่ราบนะครับผมที่ราบไม่ชันไม่เปียกมากไม่แฉะมากเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้แต่ถ้าเกิดนำไปใช้ งานที่มันเป็นที่ชันหน่อยนะฮะเปียกแฉะหน่อยเนี่ยก็จะลดทอนประสิทธิภาพของเขาลงไป นะครับส่วนราคาของเจ้ายางตัวนี้เนี่ยก็แนะนำนะครับเป็นยางหล่อดอกหรือยางกรีดดอกที่เราเรียกกันเนี่ยจะคุ้มกว่านะครับราคาก็อยู่ตั้งแต่ประมาณ 2,000 นะครับจนไปถึง 6,000 ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของยางแล้วก็ การกรีดคุณภาพของเขาอะนะฮะส่วนราคายางใหม่นั้นเนี่ย เหมือนกันครับก็อยู่ที่ขนาดของยางนะครับประเภทของยางเช่นล้อหน้าหรือล้อหลังเนาะถ้าเกิดเป็นล้อหน้าเนี่ยก็จะสตาร์ทอยู่ประมาณ10,000กว่าบาทนะครับจนไปถึง 20,000 กว่าบาทส่วนล้อหลังนี่ก็โอ้โหมี 3-4 หมื่นเลยก็ลองรวมๆดูครับเพื่อนๆบวกลบคูณหารกันดูนะฮะสำหรับยางว่าคุ้มตรงไหนสะดวกตรงไหนแต่ถ้าให้ผมแนะนำก็ รอดอกดีกว่านะฮะประหยัดต้นทุนนะครับจะได้เก็บเงิน เอาไว้ซ่อมแซมตัวอื่นบำรุงรักษาตัวอื่นนะครับผม สำหรับเจ้ารถไถคันเนี้ยสำหรับผมนะฮะมองว่าคุ้ม แต่ถ้าหากเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ